ถ้าอยากประหยัดแต่ว่าไม่อยากเสียเวลาชาร์จแบตแล้วก็ ไฮบริดก็คงจะเป็นคำตอบค่ะ รถคันนี้เป็นรถคันที่ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นสายประหยัดแต่ว่าก็ไม่ได้อยากเสียเวลาจะไปชาร์จแบตเหมือนรถไฟฟ้าใดๆ คันนี้เป็นกึ่งกลางที่ลงตัวมากอย่างเช่นคำว่าไฮบริดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จีน่าอยู่กับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์วันนี้พามาดู Toyota C-HR กันค่ะ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้ที่จีน่าพามาดูเนี่ยเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ ได้เป็นสีขาวสวยมากๆเลย และที่สำคัญเลยคืออะไรไหมเรื่องของดีไซน์นั่นเอง เป็นกึ่ง crossover แบบนี้เลยนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆ และที่สำคัญเลยนะคะ ทุกอย่างที่คุณได้ไปในวันนี้เนี่ยออปชันบอกเลยว่าจะสะพรึงแน่นอนเพราะมันสุดว้าวจริงๆ ซึ่งบอกกันก่อนเลยนะว่าคันนี้เนี่ยมีทั้งเซ็นเซอร์หน้าและเซ็นเซอร์หลังเลยนะคะ สวยมากๆเลย แต่จีน่ามีอย่างหนึ่งที่จีน่าอยากเสนอให้คุณพี่มากๆเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตอนมาเนี่ยรถอ่ะมันไม่ได้มีติดมาหรอก แต่ว่าเราอะกิเลสด้วยกิเลสตัณหาตัวเองไงก็เลยแบบอ่ะเห็นมาสวยดีซื้อมาติดให้ฟรีเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วข้างหลังเองนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตหลังนะคะ แต่งมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งมันสวยมากๆเลยตรงนี้ คุณพี่ของแต่งชุดนี้เนี่ยมูลค่าหลายหมื่นเลยนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยพี่ได้ไปแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เพิ่มเติมในตัวรถคันนี้นะคะ ถ้าใครที่เคยใช้ไฮบริดหรือว่าอยากลองใช้ไฮบริดเดี๋ยวเราลองเข้ามาทดลองขับ หรือว่าลองมาดูกันก่อนได้เลยนะคะ สำหรับข้างในคือไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเด่นมากๆ เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะ อุ้ยลืมบอกไปเลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลเองค่ะคันนี้ ได้ปุ่ม push start ไปในตัวและที่สำคัญพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction กุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะคะ ในส่วนของหน้าจอซึ่งจะเป็นหน้าจอเดิมๆของ Toyota หน้าจอ touch screen ง่ายบอกเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเมนูเยอะมากบลูทูธใดๆนะคะ สามารถที่จะใช้แบบสะท้อนหน้าจอได้หมดเลยตรงเนี้ยมี Navigator นำทางด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ต้องไปเปิดจากโทรศัพท์ของเราด้วยนะคะ มีการสั่งการด้วยเสียง
Please say a command after beep tone.
แต่ว่าต้องมาเซตก่อนนะคะ ตรงนี้ เบาะหนังแบบนี้ข้างหลังพื้นที่กว้างมาก เด็กๆน่าจะชอบนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะขับไปไหนมาไหนกันเนี่ยเอาง่ายว่ายาวๆเลยค่ะ แล้วคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อยซีซีนะ ใครที่ต้องการแบบขับบ่อยหน่อย เครื่องใหญ่หน่อย แต่ว่าประหยัดน้ำมันคันนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าเครื่องใหญ่ในที่นี้เนี่ยจีน่าบอกเลยนะว่ามันไม่ได้เถอะทะนะคะ เครื่องใหญ่ในที่นี้หมายถึงเรื่องของพละกำลังความแรงความเร็ว พูดไปแล้วเราก็ต้องไปดูห้องเครื่องกันสักหน่อยดีกว่าปะ เอางี้นะ เปิดโชว์เลยตอนนี้ยังสตาร์ทเครื่องอยู่ ยังเปิดเครื่องอยู่ แล้วมันเงียบมากคุณพี่ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดฝากระโปรงขึ้นมานิดนึง ว่ามันมีเสียงหรือเปล่า เงียบมาก เครื่องยนต์จะประมาณนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆไฮบริดนะคะ แล้วก็ดูดิฉนวนกันความร้อนใดๆอะค่ะ ยังไม่มีลอกเลยสมบูรณ์มาก ไม่ต่างอะไรจากรถใหม่ออกห้างป้ายแดงเลยค่ะ คันนี้ป้ายแดงเป็นล้านเลยค่ะ แต่วันนี้มาจีน่าให้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ออกรถร้อยเดียว ส่งฟรีทั่วไทย ทำสัญญาฟรีทั่วประเทศที่สำคัญเลยคือ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการ ทุกอย่างไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย หรือถ้าใครที่อยากซื้อสดก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณเลือกเลยค่ะอ้อทั้งนี้ทั้งนั้นทำเรื่องไวมาก อนุมัติเร็วภายใน สอง วันค่ะ หรือถ้าด่วนที่สุดเนี่ย เอาด่วนเลยนะ ขอ สอง ชั่วโมงพอ จบเลย จองออนไลน์ก็ได้นะ บอกเลยนะคะ ว่าเรารับประกันหลังการขายให้อย่างที่บอกไปนั่นแหละนะคะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ ไปละ